สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิมค่ะพี่น้องมื้อนี้เนาะค่ะพามาชมพี่ล่ะเรามาเล่นทางบ้านในหูดำแล้วก็เลยพาพี่น้องน่ะค่ะว่าสิมาเบิ่งบนตึกสะดุ้งสั่นบัดนี้เพิ่นบ่อยู่ก็เลยสิพาพี่น้องลงไปเบิ่งหอยยักษ์ค่ะหอยแม่น้ำโขงค่ะพาไปเก็บหอยอีกคลิปนึงเนาะค่ะประเทือมันมีเพราะว่าไอ้สามสี่มื้อมันหันหอยขึ้นเป็นหอยขมนี่แหละเด้อค่ะแต่ว่าหอยแม่น้ำโขงเปียนี่โตท่อเปียค่ะสิได้บ่ได้เนาะค่ะลองไปล้อรุ่นกันพุ่นน่ะมึงแม่น้ำมื้อนี้ดูค่ะแห้งๆ
ล้มครับมื้อนี้
ไปเถอะ
ไปครับ
ลองไปเบิ่งดูค่ะเป็นยังไง
อืมปลูกผัก
สวนเพิ่นก็เริ่มหลงแล้วค่ะว่านผักว่านหญ้าปลูกบักเล่นแล้วเนี่ยเนาะ
แม่นไปครับรอเรื่อยๆมันนี่แหละลงไปเลยครับท่าน
ถามเพิ่นที่ว่าเราเธองุ้มตรงไหนล่ะเนี่ย
อยู่ในน้ำเลยลงมาอีก นอนเลย นอนลงไปเลย
โอ้ น้ำเย็น เดี๋ยวฉันลองลงกันนะผมเออมีอีหลีดิล่ะโอ้
อืม
มา
<laughs> ไปครับนี่พี่น้อง
พี่น้องเบิ้งค่ะไม่จะเสริมบาดเด้เนี่ยเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ้งไกลๆนี่เนี่ย อืมมาค่ะลองงมนี่แต่ในหูดำหาหอยโคกแล้วจะเสริมสิมาหาหอยอัน
นี่ไง
นี่ เด้ โอ้ไงอีหลี มาค่ะมาเลยน้ำโขงพี่น้อง มันอยู่ในขี้ดินทรายค่ะ <laughs> งมไปเรื่อยๆแล้วบัดเถอะ
แม่งผมไปขึ้นไทยลงเหนือไปเรื่อยๆนั่นนะ
โอ้ยก้อนหิน โอ้หินก็คือหอยไปไหน โอ้หลงบาทแรกคือหมานแบบน้อ นะค่ะงมไปก้อนค่ะ
ไป นี่
สองหน่วย
โอ้ไม่ใหญ่เลย
ตื่นเต้นอีหลีเถอะมาเบิ่งดูเถอะโอ้
ไปน้ำโขงใหญ่ๆครับ
พี่น้องเบิ่งหอยแม่น้ำโขงค่ะคุณน่ะหอยจูบค่ะ หน่วยไงอีหลี
เพิ่นกินหัวอาหารป่านำเด้
บอก
อืม
อืมดิ
เด้
เอออยู่น้ำมูนี่แหละเถอะ เพิ่นใส่ถุงมือนี่แต่ว่าเฮาลุยมือสดเลย ว่ามีพี่น้องมางุ้มนะคะมื้อนี้เพราะว่าอากาศน่ะ
หนาว
หนาวแล้วก็เย็นค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเสริมงุ้มก่อนค่ะบัดใดสิเอาให้เบิ่งเด้อค่ะ
อืมหลายๆตัวหน่อยเถอะ
อืม
ครับใส่ถุง
เอาด่างมาก่อนเนาะ
ได้ได้
โอ้หอยเพิ่นอยู่ยานนี่บัดนี้นั่นนี่ค่ะ
นี่อยู่ต่ำๆบ่พี่น้องอยู่
อืม แต่ว่าเพิ่นอยู่ในขี้ดินที่เธอคั่นเอา เพิ่นสิอยู่ในขี้ดินแน่อยู่ ก็บ่ได้หลายค่ะพี่น้องแต่ว่าก็ตอนสอนว่าเพิ่นโตใหญ่เนาะเธอเนาะแล้วก็สิแซ่บพร้อมเด้อหยังที่อยู่น้ำโขงนี่สิแซ่บเพิ่นว่า
บ่ต้อง แม่น
เพราะว่าเป็นเป็น
ครั้งครั้งแรกของชีวิตบ่นี่
แม่น้ำใหญ่เฮาหายาก
เด้อ งมหอยน้ำโขงครั้งแรกบ่นี่
โอ้ครั้งแรกในชีวิตเลยเด้อค่ะเนี่ย
ฉันก็ ฉันลูกน้ำโขงก็ครั้งแรก <laughs> มีแต่หอยทราย
แล้วก็ บ่แม่นเด้ออันอีหยังก็พี่น้องที่ว่าเพิ่นว่าอันขนาดเพิ่นไทบ้านนี่เพิ่นก็หัวตะเคยได้ยินปีนี้แหละ บางนึงเนี่ยเนาะเขาได้ยินบ่ที่เราว่าน่ะ
อืม ฉันอยู่น้ำโขงแท้ฉันก็อยู่หักบ่ได้งม
<laughs> หือ
ปลาบ่
ตาบ่
ปลามันมัดไว้บ่
ตาบ่บ่แม่น หินตัวนี้ เดี๋ยวงุ้มอีกก้อนค่ะ
ครับ
ก็ได้
เดี๋ยวเลยสอง
เด้ค่ะพุ่นน่ะโอ้โห
อ้วนดี
หอยจูบยักษ์ หอยจูบยักษ์
งมไปครับ
งมไปเรื่อยๆค่ะ
มีหอยนี่นะ มันก็ได้หลายดิ
อ๋อ เฮ้ยหอย
หอยแบบใคร
โอ้ อ้วนจนตีบไปได้พุ่นนะ
มันอ้วนนะมั้ง
อืม อ้วนจนตีไปได้เลย
งมไปกันครับ
หอยอันนี้ก็มีคือกันตัวเนี่ย เอาล่ะ
ใส่ตัวเหรอ โอ้หอยจูบ
ได้อีกแล้วพี่น้องมีแต่หน่วยใหญ่
ไปครับ
ๆได้อีกแล้ว เอาอ้อมหนึ่งกับพอเนาะเธอเนาะ
เอาออมหนึ่งกับไปพอเถอะเอามาลองทดสอบเบิ่งซื้อเขาก็บ่เชื่อมันจะแหลก
พอค่ะ อืม อ้อมหนึ่งกับพอแล้ว เพิ่นบ่ได้หอยขนาดอยู่หนองน้ำธรรมดาบ้านเฮาก็ยังบ่หลายเนาะเธอซุมื้อนี้น่ะ น่ะเห็นบ่โอ้อยู่เลิกแน่หน่วยใหญ่โอ้พี่น้องพุ่นน่ะอืม ตื่นเต้นเด้อค่ะนี่เด้อ มาค่ะ โอ้ยังเพิ่นเอาเครื่องเอาขึ้นน่ะเธอ
มันตากกระสัง
ตากกระสังป่าสุดหนึ่งละตากโดนบ่ อือ อือ
เมียงเถอะ
อืออือโอ้ย
มันใหญ่ป่ะ
โอ้ คุณพี่น้อง มานะคะ มาค่ะ ในหูดำก็อยากลงได้ปะเนี่ยเธอก็ตั้งกล้องกันเลยแต่เธอลงน้ำกันเลย
ตั้งไปเลยเถอะ
เป็นยัง
มันสิเรื่องกี่ตม
<laughs>
ไปครับ
โอ้คันแม่เห็นแม่ต้องสอนเนี่ยเลยเนาะเธอเนาะ
อืม
สอนสุดๆก่อนสอน ตัวน้อยใหญ่ๆ
ว่าหลายตัวก็รู้เห็นเถอะ
อื
<laughs> งูน่ะ
มคุณน่ะเต็มปูรูพี่น้อง อืม สิอยู่น้ำโขดหินนี่สิล่ะ นี่ เอาเสร็จแล้วโอ้ น้ำแห้งไหลก็เฮ็ดให้หอยเวินเวินหนีพุ่นดิ ต้องมือละฟ้าต้องจับเอาให้ได้ ได้อีกแล้ว
อืม
อืมสองตัว จับขึ้นแล้วบ่มีหอยซะนะ <laughs> อยู่ด่างนี่นะงามงาม
สองแล้วเถอะ
อืม
อ้วนดีดิ
ได้อยู่ตั้งรถ
นะครับ อืมได้ดีครับมีตัวใหญ่
<laughs> ทายจะตอนได้พี่น้องเบิ่งเลยนะคะตัวนี้ไง มาด้วยฟิวแบบ มวนๆเลยค่ะมื้อนี้บ่รู้ว่าหอยมีหรือบ่มีลุยอย่างเดียว เอง อันนี้ซ้ำหอยบ้านเฮาอยู่นี่
มันก็มีน้อยมีใหญ่ผสมกันแต่ส่วนมากมันสิมีตัวใหญ่
นะ หรือว่าเพิ่นบ่เคยงุม ส่วนหลายเพิ่นงุมแต่หอยทรายน่ะเธอ
แม่นแต่หอยทรายอยู่พุ่น
อันนี้หอยโข่งก็เลยหน่วยใหญ่เด้ อืมได้อยู่ดิ อืม ได้อยู่เด้ค่ะ เด้เห็นบ่
อืม
<laughs> หม้องเพิ่นอยู่ก็เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มกันอยู่ เพิ่นอยู่น่ะ มันก็อยู่เลิกนั่นเด้เด้เห็นบ่ อ่ะสอง
อืม ตัวใหญ่ดิ
โอ้
นู่น
เอา เน่า
เบิดเน่า
นี่ ว่าเน่าแน่นอนนี่ โอ้รุ่นนี้มันเนาะเธอเนาะให้แม่เห็นนี่ เอาไปอ้อมจากอ้อมนึงเนาะเธอเนาะฉันก็คิดอยาก หอยน้ำโขงก็สิเสียบนี่นู่นนี่ไงอีกนะ โอ้เอามาเอาทั้งลุมพี่ดีกว่าดอกทั้งลุมพี่เพิ่นจะมี มันสิมีอยู่ลุมๆเดี๋ยวเขาต้องงุ้มแบบนี้ เป็นนาไปแบบนี้ อืม อืม อ่า อืม พี่น้องมึงดูค่ะ อืม นี่ค่ะนี่ทอบ้านเฮาอยู่เบื้องต้นนั่นดูบัดนี้พี่น้องเบื้องต้นนั่น
ครับตัวนี้อยู่ถึงๆ
โคโลอยู่ บ่ได้อันงุ้มยากเนาะ
อืมไปครับนี่หยิบเอาเลย
อืม อืมหยิบเลยคือบ่ยุงสินะแม่เนาะเธอ
หนึ่งสองไปครับ
อืม ได้ละเธอ
อะไรครับตัวนี้
อืม
ไปครับ
สอนสอน นี่อืม อืม
มีถูก
ไม่นี่ก็มาอยู่นี่เนาะเธอเนาะ
แมน มันมีใครอยู่ดิ
เบิ่งดู อ่ะพี่น้องเบิ่งนี่ พี่น้องจะได้ออมแล้วค่ะ อืม
จากอ้อมครับ
เดี๋ยวออมบ่เคยกินหอยใหญ่ปานนี้ติหอยน้ำโขงอีกเนาะเขาก็บอกได้เนาะเธอเนาะ
อืม
อยากหลายๆเด้นี่น้องงุ้มไปขายเนาะคุณเจียวก็ได้โลละเธอว่าบ่ คุณเจียวก็ได้โลละ
หอยหน่วยใหญ่ปะ
ตามหอยไม่นี่หน่อย ได้ละ เออหน่วยหนึ่ง
แม่น้ำโขงนะครับพี่น้อง
อ่ะฮะ แนวหอยเนาะเอาไปตองเพิ่นกับเวิร์นถึงน้ำน้ำแล้ว น้ำเพิ่นติ่งเพิ่นมีคลื่น
ไป
อืม
อหย่างเถอะ
ได้ปลา
ไปเนี่ย
เอาปะหรือว่าปล่อยแล้วเนาะ
ไป ไปเลยเถอะ
พี่น้องได้ปลาค่ะ
ไปเลย
อืมไปเลยไป โอ้เก่งแดดเสริมได้งดปลา ขนาดจะมีสองหน่วย
ยังไงไปเถอะ
หน่วยใหญ่ไง ดูพี่น้อง
อืม
เด้ เด้มองมีกับมีเราจังมา อืม มองมีกับมีโลด อยู่ในอุ้งหญ้าโลด อยู่ อืม
นี่
คุณน่ะ หน่วยใหญ่ใหญ่ เฮียเด้อเฮงหาป่านนี้อยากกับมันเอิ้นน่ะเถอะ ซ้ำอันว่าซ้ำงุ้มเข็มในมหาสมุทรบ่ เออคุณน่ะ อืม หอยซ้อนหอยอันนี้บ่เถอะ
ไปสดีวะ
จนอ่ะจนปิดปากบ่ได้พี่น้อง
ใหญ่อยู่คุณ
รุ่นปิดปากก็ได้อะ
มาอย่างเถอะ
น้องดูค่ะ ปิดปากก็ได้ อ้วนคัก เขางมมานี่เดินทางมาไกลเลยดิเนี่ยเดี๋ยวค่อยงมลงมันบ่บัดนี้เถอะเบิ่ง
แม่นเถอะ
เฮ้อมามาเบิ่งหน่วยนี่มาเบิ่งหน่วยนี่
ครับใช่เถอะ
โอ้พี่น้อง พี่น้องเบิ่งดูค่ะเดี๋ยวถือมาให้มันเบิ่งเนี่ย พี่น้องเบิ่งดูค่ะ พูดนะ
สองอันขีด
อ้าว
สองหน่วยขีดไปเลย
อืม
ไปครับ
อ่า
งานง่ายดีครับ
บอกแล้ว มองมิกเดี๋ยวได้มันหอยเอียง มันจูบกันโอ้หอยหอยโข่งกูละพี่น้องมึงดูค่ะ
สามเลยมีสาม
อืมเอาละบ่ซื้อเอาละบ่รู้ว่าหอยน้ำโขงมีหอยเนาะเธอเนาะเอาละบ่รู้อีหลีดิ
เดี๋ยวจะเสริมงมก่อนครับ
ถ้าขนาดเพิ่นอันนั้นเพิ่นยังบ่รู้อยู่
เดี๋ยวเอางมทีหลัง
เออ
นั่งซุม ไปครับ งมสองงม
อ๋อ อ๋อ
เย็นดีนี่
<laughs> ในหูดับเธอก็อยากลงมานำ เอาจะด้วยเธอจะไปตันอยู่วุ่นที่สุด
นี่ฉันได้หน่วยใหญ่
อะไร
สองหน่วยละ สามหน่วยละ
ฉันอยากมุดพุ่นนี่
แล้วมือประมาณ
ใส่
หนึ่งหน่วยแรก
อ๋อ
หน่วยสอง
อ๋อ
เธอประมาณ นี่มันสาม
เอาเธอก็ได้ดีแฮะ
สี่ห้าหก
โอ้โอ้ขึ้นไปพี่น้องเบิ่งนี่เด้อ
ก็ต้องมือประมาณเท่า
บ่บ่ฉันยังบ่ฮอดซื่อๆดอกเธอมาลงลัดหน้าฉันเนาะ เอาขึ้นไปให้พี่น้องเบิ่งนี่ หน่วยใหญ่น่ะ
เดี๋ยวนะ หุ่น
เสริม
ไม่ใช่หอยเธอนะมือฉันนะ
เด้อยู่ลึกๆก็มีอยู่ ก็ได้อยู่
โอ้หอยงามมากพี่น้องนี่นี่
หน่วยงานอีหลี
นี่เออ
เธอเอาอยู่ตื้นหรืออยู่ลึก
โอ้เต็ม นี่
โอ้ยก็ได้แต่อยู่หม่องเก่าได้เลย
นี่มันก็เป็นหมูเป็นกอง
เด้ได้แล้ว อ่าสองคือกันแหละ อู้สาม
อ่าแข่งกันแล้วพี่น้อง
เอาประเดี๋ยวเพิ่นบ่ได้อยู่
อยู่อยู่ทางรูปเอาน้ำไปอ่ะ
รูปเอาเนาะ
นะไปอ่ะ
เอาพี่น้องเบิ่งก่อนเนี่ยเอา
เดี๋ยวที่ไปอ่ะเฮ้ย นี่
เอาไอ้หูดำคือหมาเนี่ยบัดนี้พี่น้อง เอาไปพี่น้องเบิ่งนำเนี่ย สิงุ้มไปข้างหน้าฮะ
นี่ นี่หมัน
โอ้ยอยากให้มา พี่น้องมวนน้ำกัน มวนมวน
พี่น้อง พี่น้องมึงตัว
คนหมานติ
ตัวหอยครับ
<laughs> อืม สอนคนหมานเนาะ
อืมตัวหอยตัวหนึ่ง
<laughs>
ไปครับ
ไปแบบนี้งุ้มต่อค่ะอืม อืม อืมอีจริงหอยบ่ได้อยู่เลิกนะหูดำลงมาบุดเดียวได้เป็นสิบพุ่นน่ะโอ้
อืม
ดูค่ะหน่วยใหญ่กระโดดกระเดือมาค่ะไหนหูดำมางุ้มซอยกันว่ามันน่ะ เออเสือเธอล่ะเพิ่นบ่ได้อยู่เลิกเลยเพิ่นบ่ลงไปโลกเลย แต่ละงุ้มมาแต่พุ่นน่ะแต่ลงไปแต่เลิกๆน่ะเห็นบ่
นี่ สองสาม
น่ะ บ่ได้อยู่เลิกดิ
นี่ ดูเบิ่งตัวนี้
โอ้
นี่ อันนี้มีไฟหยามีหอยเลย
นั่นแหละที่ฉันว่าน่ะ ตั้งแต่มีผงใหญ่ๆน่ะหอยเลยเพิ่นก็มากินหญ้าเนาะ
หยามันลองดิ ดิ
โอ้ มามา พี่น้องมาเบิ่งค่ะ <laughs> ยังไงมีคนไทยอีกผู้หนึ่งหน่อยเนาะ เดี๋ยวเอาแม่งามาถ่ายกล่องหน่อยซะล่ะ แม่เฮางุ้มบัดเนี่ย
นี่
คือสิม่วนโอ้ หน่วยใหญ่อีหลีค่ะ
นี่ เด้อ
อืมในหูดำมันหมาพี่น้อง
นี่
แต่คือว่ามันคือเราอะ
นี่
น่ะเอา <laughs> เราคือหมาแน่ เราคือย่องขึ้นแท้ เออเอามึงดูมันเนี่ยมันคนสวย ในหอยเน่า ในหอยเน่าค่ะ
นี่เหรอ
เนี่ยเธอเอาแต่ยุ่มของเก่าดิ
อ่าหกแล้วคุณนี่ไง
โอ้ โหพี่น้อง
นี่เลย
อยากเอาให้เบิ้งนี่เนาะ คุณน่ะค่ะ เต็มเลย นี่ไง เบิ้งเดี๋ยวโผผลงานให้พี่น้องเบิ้งกัน โอ้ คุณน่ะ งามแหง
นี่นี่นี่อย่างนี้เลย
โอ้โอ้เราไปงุ้มในตอนนี้ด้วยเถอะเดี๋ยวกล้องให้พี่น้องเบิ้งนี่
อืม
เราก็ต้องอยู่ในตอนนี้แบบ
นี่เขาไป
อืมเนี่ยเนี่ยยังไง อืมคุณไหน
ไหนวัดกัน
มา มาไปพี่น้องเบิ้งนี่โอ้มือเขาดำหมดละ อืม
พี่น้องเมืองหลายครับ
พี่น้องเบิ้งเด้อค่ะมีแตะหน่วยยังไง มองเพิ่นอยู่น่ะคุณโอ้ โอ้ คุณน่ะพี่น้องมึงหอยนี่นะหอยสลีบ่อ่อนซ้อนดอกอ่อนซ้อนหอยจูบเนี่ยคุณน่ะ
นี่ครับ เดี๋ยวงมกันครับ
เบิ่งผลงานค่ะ
หลายหลายยกตัวเลยเถอะ
บัดพี่น้องยังจะอ่อนซ้อนตอนเทไปแล้วค่ะคุณน่ะ
อืม อืมไปครับ พี่น้องเมืองครับ
อันนี้ผลงานเราค่ะ <laughs> ผลงานในอุดมเพิ่นก็เลยอยากโซ่ให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยค่ะ
จะหน่วยไงคนเถอะมึง
โอ้ พี่น้องเคยเห็นปะค่ะ เบิ่งดูค่ะหอยจูบธรรมศาสตร์เด้อค่ะแต่ว่าเป็นหอยจูบน้ำโขง อ่อนซ้อน
ได้หลายป่ะเถอะ
หลาย
ล่างนี่นะ หน่วยไงอีหลี
โอ้ยเฮ้ยไงอย่าบัดขึ้นโคกแล้วทอยสิเทพี่น้องเบิ่งค่ะ เบิ่งค่ะผลงาน พี่น้อง
บิดเดียวครับ
บุดเดียวค่ะราคางุ้มลงไปได้ปะเนี่ยค่ะ งุ้มคืนเลยปะเนี่ย งุ้มลงนี่เร็วเร็วเพราะว่าน้ำไหลนะเถอะ
ครับ
โอ้บังผงนี่ สาวไปแมนเลยแต่ว่ามึงจะเป็นหอยสลีหรือหอยขม เบิ้งนะเถอะ โอ้น่ะพี่น้องโอ้อยากมางุ้มอยากกันนั่นนี่เนาะ มางุ้มไปขายนี่ด้วยเถอะเนาะ อืม มันเหนียวมี อืม มันเป็นอันนั้นอีหลีได้พี่น้องอันนี้ความรู้สึกที่แบบว่าตื่นเต้นอีหลี แต่ในหูดำในเทเรายังตื่นเต้นเรายังไม่รู้ว่ามีหอยเลย
ไปเถอะ พอและล่ะได้หลายแล้วครับ
ไปค่ะพี่น้องหาเบิ้งเด้อปะเนี่ยค่ะพอละ มันไหล
โอ้ไทยสีครับ
โอ้
โอ้ได้หลายตัวหน่อยเถอะ
หาพี่น้องเทดูเบิ้งค่ะ
ไปครับ นี่
เบิ้งเด้อค่ะผลงาน ผลงานที่สวยงามของเราเลย
โอ้หน่วยเบิ่งหน่วยหอยครับพี่น้อง
โอ้ พี่น้องเบิ้งน้อยอ่อยค่ะคุณน่ะโอ้ เราเสริมก็บ่เคยเห็นนั่นนี่ค่ะคุณน่ะ พี่น้องมึงดูค่ะ
ครับ คุณน่ะพี่น้อง มันสวย
ฝ้าวซาออกบ่แม่นอย่างนี้พี่น้องเราเสริมได้ป่านั่นมาจะไปปล่อยสาค่ะ ค่ะคลิปนี้เนาะค่ะกับพาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศใหม่มางมหอยแม่น้ำโขงจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจนำได้เด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
บ้าวสวัสดีครับ
เสริมหักพี่น้องเด้อค่ะ